เก้าทำได้
ทำได้ เห็นไหมอะ
เสียงดังลูก ให้พี่เก้าไปยืน
เสียงแหบแล้วเนี่ย
ได้เลย เอาเลย
พี่เก้าสู้
หัว หัว หัว
เก้าทำได้ เก้า
บล็อกดีๆ เด้ เด้ เห็นไหมน่ะ เห็นไหมน่ะ ทำได้ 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 เด้ ทำได้ เด้ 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 เห็นไหม ทำได้
เก้าทำได้
บอกแล้วทำได้ บอกแล้วทำได้
เก้าทำได้
ทำได้
เก้าทำได้
เด้ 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 เฮ้ย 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 บอกแล้ว ทำได้
ทำได้ลูก
ทำได้ ทำได้
ขอนแก่น
นิดเดียว สู้
ขอนแก่น
สู้
ขอนแก่น
สู้ เด้ ทำได้
เก้าสู้ลูก
บอกแล้วทำได้
เก้าทำได้
ทำได้
เก้าทำได้
เด้ เด้ ทำได้
เก้าทำได้
ทำได้ลูก
ได้หัว
ทำได้
เก้าทำได้
เด้ เด้
ทำได้
ทำได้
เก้าทำได้
เด้ เด้ ทำได้ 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 ทำได้
เก้าสู้
สู้
เก้าสู้
เด้ โอ้ โอ้ โอ้